สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stickman War Infinity Battle นั่นเอง ใช่ชื่อนี้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ เอาใหม่ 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 Stickman War Infinity Warrior นะครับทำไมมันมีไข่ไรเดอร์ สู้กับ เอ่อซอมบี้หินยักษ์ เดี๋ยวเรามาดูลองเล่นกันดูว่าเป็นยังไงนะครับ มีโหมดแคมเปญโหมดแข่งขันไม่รู้จบตายเอาเป็นแคมเปญก่อนละกัน แต่ทำไมตัวละครมันโหดร้ายทารุณอะไรขนาดนั้น ปกติยากยากมากจัดยากมากครับ สงครามเริ่มแล้ว อาชิดอนกล่าวว่ามีธนูที่เจาะทะลวงได้อย่างแม่นยำจะทำให้ศัตรูล้มลงก่อนมีโอกาสได้ยืน ล้มลงก่อนมีโอกาสได้ยืน คือมันต้องยืนก่อนแล้วค่อยล้มหรือเปล่าทำไมรูปปั้นอาชิดอนครับเขาก็จะสอนเราเล่นก่อนฝึกฝน miner ข้ามเลยได้ไหมข้ามไปเลย แต่ miner เพื่อควบคุมเขาโอเคอ๋อพอแตะเสร็จปุ๊บทำไมตัวมันใหญ่ ฝึกฝนครับแมนสองคนเหรอ เอาตัวใหญ่กันหมดเลยเหรอเนี่ยทีเนี้ย ยังไงกันเนี่ยอ่ะโจมตีครับโอ้แล้วจะตัวใหญ่ทำไมครับในเมื่อในเมื่อกาก <laughs> กลับเข้าบ้านก่อน มีอะไรให้เราใช้บ้างเนี่ยต้องดูโฆษณา งั้นก็ฝึกคลับแมนเยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดฝึกอาชิดอน ก็ใช้เวลาฝึกเท่ากันนี่นะเอ๊ะหรือว่าไม่เท่าครับ เดี๋ยวลองลองเล่นกันดูก่อนแล้วกันนะครับ พอเราไปแตะตัวเขาเขาจะตัวใหญ่ ทำไมมันเป็นแบบนี้ แล้วเราจูกได้ไหมอะ เดี๋ยวดูพี่อาร์มดูก่อนนะว่ามันสามารถจูกได้หรือเปล่านะครับ เขาก็จะวิ่งตามเรามาใช่ไหม ชืบ ก็จูกได้ไหมเนี่ย กระโดดฟันได้ไหม เออกระโดดฟันได้ครับ แต่เขาไม่ตาย อ่าครับ จูกครับผม ชืบชืบโอเค เราเอาครับแมนออกมาเยอะๆ โอ้ยอะไรกันนักหนาเนี่ยเอาเราตายอีกแล้วอะไรกัน <laughs> กลับบ้านก่อน มั่วมั่วซั่วๆกันไปแต่มันเหมือนยากนะเนี่ยใช่ไหม เหมือนยากอยู่นะ เขากลับบ้านครับเขากลับบ้านเราออกครับ แล้วเราบังคับเสร็จ เอาอีกละกดแล้วมันกลายเป็นตัวใหญ่อีกละ ทำไมต้องเป็นตัวใหญ่ด้วยไม่เข้าใจในเมื่อมันก็ไม่ได้เก่งขึ้นโอ้โหมากันดิกเบิ่มเบิ่มเดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถวิ่งเข้าไปเอา คนเก็บแร่เขาได้ไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวพี่อามจะคนเก็บแร่เขาโชว์โอเค กระโดดตีโชว์ไม่ได้โดนใครเลยเอาเราตายเองอีก จูงนักธนูได้ไหมได้ที่ไหนเรา ม้วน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  โอ้ย มันเล่นลำบากจริงๆเนี่ยอือหือตายอีกแล้วครับเรานะตาย รู้สึกว่านักธนูจะสร้างแค่สองร้อยห้าสิบเหรียญทองเท่านั้นนะครับเออนักธนูสร้างง่ายนะโอ้โหแต่ว่า miner สร้างตั้งร้อยสามสิบเนี่ยปกติ miner เท่าไหร่ร้อยห้าสิบอ้าวก็ไม่แพงนี่หว่า ลืมราคาไปแล้วครับรวมกลุ่มกันให้ดีๆถ้าเราเลือกถ้าเราบังคับ miner เอ้ยถ้าเราบังคับอาชิดอนก็จะตัวใหญ่แล้วก็ ยิงแบบนี้นะครับ ยิงรัวได้แค่ไหนเนี่ย ก็ไม่ได้รัวอะไรมาก พี่อาร์มสามารถที่จะยิง โอ้ยตัวมันใหญ่ ออกมาหาแล้วนี่เออนั่นแหละ ชึบ โอ้โหเจ็บจุกจุก มันจะเล็งยังไงเนี่ยเออประมาณนี้ เออโอเคเฮ้ยยิงแรงอยู่มันต้องจำระยะยิงให้ได้นะครับด้วยความที่แบบว่าตัวมันใหญ่อ่ะเราเล็งไม่ค่อยแบบจะต้องเล็งแบบไหนเนี่ยแบบนี้แล้วกันนะครับเขาก็ยืนให้เรายิงฟรีเนาะเขาก็ใจดีนะครับประมาณนี้เออไปโดนข้างหลังเขา โอเคแบบนี้โอเคอยู่ ต้องจำให้ได้ครับ ว่าระยะประมาณไหนเขาไม่คิดจะหลบเราไปไหนเลยเหรอเนี่ยมา ยิงหนึ่งทีไอ้พวกนี้มันเป็นซอสวาดหรือว่ามันเป็นสเปียตอนเนี่ยฮะ ตายไป มาสู้เลยดีกว่าออกมาสู้เลยครับอ๋อไอตัวเมื่อกี้น่าจะเป็นสเปียตอนเนาะเพราะว่าไอพวกมีดาบก็คือมีดาบใช่ไหม โอ้ยไม่บังคับแล้วบังคับลำบากจริงๆสู้เลยครับ เอาไอตัวนี้ไปตั้งรับหน้าบ้านก่อน โอ้โหยิงป้อมทีละเบิ่มเบิ่ม ศัตรูเรียกกำลังเสริมมาครับเสริมมาจากไหนครับเรามี อาชิดอนเยอะแยะ แล้วก็กองทัพนี่เต็มที่ร้อยห้าสิบครับโอ้สะใจครับผม <laughs> มันไม่ได้เต็มห้าสิบเต็มร้อยห้าสิบเลยอ่ะอ๋อมีโฆษณาอีก มันก็จะแบบว่ามั่วๆซั่วๆกันไปนะครับผมโอเคเล่นกันต่อเลย ได้เพชรมาสี่สิบเพชรอ่ะ มันก็เหมือน Stick War Legacy เนาะซุ่มโจมตีซุ่มโจมตีอีกแล้วเหรอดูสิ พี่ยามจะจูกได้ไหม เนี่ยอะไรแบบเนี้ย เฮ้ยจูกได้อยู่นี่ไง ไม่มีปัญหาครับสบายๆครับเออแล้วมันสามารถที่จะแบบว่าใส่ skin ได้ไหมครับเอาตายแล้วครับผม ยังไม่ทันได้ใส่สกง skin อะไรเลยครับ ไอ้พวกนี้มันน่าจะเป็นสเปียตอนใช่ไหม โอเคถอยก่อนก็ได้กลับบ้านก่อนก็ได้ครับกลัวเขาหน่อยครับ หันเข้ามายิง ติดตัวยิงสเปียตอนได้ไหมเนี่ยเอ้ยยังยิงได้อยู่นี่ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าเรามีนักธนูเอ้ยไม่ใช่คนเก็บแร่เยอะๆนี่จะสามารถเก็บแร่ได้แบบว่าเบิ่มๆไหม พยายามสร้างออกมาก่อนเลยมากันเดี๋ยวแล้วครับพลพรรคสเปียตอนทั้งหลายแต่เหมือนนักธนูเรายิงแรงนะติดตัวยิงเอ่อเดี๋ยวลองให้เขาติดตัวดูอ๋อติดตัวก็ยังยิงได้อยู่นี่ โอเคคนเก็บแร่เรามีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดโอเคแปดคนเดี๋ยวลองสร้างคนที่เก้าดูนะครับคนเก็บแร่เราเก็บแร่ที่ร้อยยี่สิบครับโอ้โห เก็บไวนะเนี่ยพยายามสร้างคนเก็บแร่มาอีกคนหนึ่งแล้วนะดูว่าเขาจะมายืนอยู่เฉยๆหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็น Stick War Legacy ธรรมดามันจะยืนอยู่เฉยๆนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไม่เฉยแฮะทำงานทุกคนครับ พี่เขาขยันครับเออแบบนี้สิดีเราก็จะมีคนเก็บแร่เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมแต่ก็สร้างได้ทีละ unit เท่านั้นนะครับ อ่ะ มีคนเก็บแร่สิบคนก็ได้มากันอีกละ มากันเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกเพื่อนนายต้องตาย เขาก็ยิงเราแรงนะครับ โอเค แล้วเรา โอ้โห แล้วเราสร้าง แล้วเราสร้าง unit ที่เป็นแบบว่าพวกคนเก็บแร่ไวด้วยนะ ต่อไปเป็นซอสหวานนะครับผม เอ่อ เราไปจุกก่อนได้ไหม เขามีคนเก็บแร่เยอะแยะเลยครับ เราเอานักธนูมาด้วย ไม่ต้องจุกก็ได้มั้ง เดี๋ยวพี่อาร์มจะใช้นักธนูยิงเขา นักธนูเรามายังโอเคมาละ ไม่ค่อยชอบตรงที่แบบว่านักธนูตัวมันใหญ่นี่แหละ มันยังไงยังไงอยู่นะ ผมมากันแล้วครับ กลับบ้านครับ กลับเข้าบ้านก่อนครับ อือ ยิงไม่ค่อยตายเลยครับผม แล้วใช้ trick กลับบ้านไม่ได้ด้วย โอ้โห เอาละครับ ทีนี้เราน่าจะอาการหนัก คือปกติถ้าเป็น Stick War Legacy เราวิ่งติดรั้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำอะไรเรานะครับ แต่ว่านี่ไม่ใช่ Stick War Legacy นี่คือ Stick Man War Infinity Warrior ครับ Stick Man War นะ ไม่ใช่ Stick War ไม่ได้เลียนแบบ <laughs> ว่าไปนั่น โอเค พี่อาไม่บังคับละ เล่นกันแบบนี้นี่แหละ นี่แหละ เออ หวดหน้าหวดหลังกันเข้าไปครับ เราน่าจะชนะอยู่นะ เราลุมอย่างขนาดนี้นะครับ โอ้โห ลุมขนาดนี้ยังจะแพ้อีกเหรอ โอ้โห โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย คือแบบว่าต้องยังไงถึงจะชนะครับ ทำไมพี่ก็โหดกันเหลือเกิน บ้านแตกเรียบร้อย โคตรยาก ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มันจะมี skin ใช่ไหม อ่า นี่คือ skin นะครับ มี skin อะไรด้วยเนี่ย Savage Ice Lava Vamp โอเคครับ ไม่มีคนยักษ์เหรอ อัญมณี แล้วก็กล่องคลังแสง อัพได้นี่ไง โอ้โห เอามาก่อนเลยครับ ซอสหวาดครับ แล้วก็รูปปั้นครับ มงกุฎรูปปั้น โอเคครับ พี่อาร์มก็จะเริ่มเป็นนักธนูแล้วกันสักสองคน แล้วก็เอาเป็นคนเก็บแร่คนหนึ่ง รวมๆแล้วก็จะกลายเป็นห้าคน เดี๋ยวเราเอานักธนูไปยิงหน้าเขาก่อน ไม่รู้จะยิงแล้วจะชนะไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ยิงไม่เข้าเลยครับ ถอยดีกว่าครับ โอเค ล่อๆให้เขาบุกออกมาแบบนี้ก็แล้วกันเนาะ เขาก็มากันเรื่อยๆครับ เออ เราคราวนี้ เรามีนักธนูช่วยยิงนะเพื่อน นายก็ช่วยตายๆให้เราบ้างเถอะ นายจะโหดเกินไปแล้ว การที่เรามีอาร์ชิดอนช่วยยิง ก็ทำให้เราได้เปรียบหน่อยนึงเนาะ หน่อยเดียวเท่านั้นแหละ ไม่ได้เปรียบเยอะหรอก ดูจากลักษณะแล้ว โอ้โห พี่ก็โหดไปไงบางทีอ่ะ เราไม่ได้โงหัวเลยครับ ไม่ได้ออกจากบ้านเลย จริงๆพี่ยามน่าจะอัพเป็น Castle อาร์ชิดอนออกมา Castle Archer มาช่วยสู้นะครับ ใครก็ได้ช่วยจัดการพี่เขาหน่อยครับ โอ้โห มาไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ เราก็พยายามสู้อยู่นั่นนะ จริงๆอยากได้นักธนูเพิ่มนะเนี่ยโอ้โหตู้หู ตายกันละนาวครับเรานะตายเฮ้ยเราได้นักธนูเพิ่มอีกคนหนึ่งแล้วครับ มีตังพอละ เราน่าจะต้องยันเขาอยู่อย่างนี้พอนานพอสมควรเลยนะจะยันไหวหรือเปล่าครับกลับบ้านนิดนึงครับอือหือคนเก็บแร่ตายไปแล้วครับ ตายกันรัวๆโอเค เอาไปสู้เรามีนักธนูสามคนนักดาบสามคนครับตอนนี้เราสู้เขาไม่ไหวนะเอาจริงๆนะเนี่ยเหมือนนักธนูจะ โอ พี เออมีความรู้สึกอย่างนั้นนะพี่อามว่า เหมือนจ่านะ อืมยิงแรงดีครับนักธนูใช้ได้ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปั้นทับไปค่อยๆปั้นทับไปเฮ้ยเราน่าจะสามารถโต้กลับได้บ้างแล้วครับ เขามาแต่ซอสหวาดใช่ไหม โอเคถ้าเขามาแต่ซอสหวาดก็ ค่อยๆโต้ ค่อยๆโต้กลับไปนี่เป็นการเล่น stick war ที่แบบว่าทุลักทุเลมากเลยเนี่ยเขากลับบ้านครับเขากลับบ้านเรากลับบ้าง เออนั่นแหละเขาออกเราเข้านะครับแบบนี้ step เดิมยังคงใช้ได้อยู่ครับเขาออกเราเข้า มากันแล้วครับ นักธนูเรายังมากพอที่จะยันได้หรือเปล่าครับ ธนูยิงแรงโอเคใช้ได้ คนเก็บแร่ก็ เยอะพอสมควรธนู โอ พี แฮะ ถ้างั้นเอาธนูมาเยอะๆหน่อยครับเขากลับเข้าบ้านเขาออกมาละ เราก็ออกไปสู้ครับเราไม่ให้เขารวมทัพได้หรอกเรื่องอะไรจะให้รวมได้โอ้โหนายรวมรวมกันแล้วโหดเหลือเกิน โอเคไม่เป็นไร เขากลับบ้านเราก็กลับบ้างโอ้ทุลักทุเลสุดๆอ่ะเออ ยากอ่ะบังคับเองก็ไม่ค่อยพลิ้วนะครับเพราะว่าเล่นในมือถือไงเราไม่รู้ว่ามันลำบากอ่ะมันเป็นการเล่นที่ลำบากมากเป็นการเล่น stick war ที่แบบไม่ใช่อ่ะเออ อ่าแต่ไม่เป็นไรครับอย่าบ่นครับอย่าบ่นอย่าบ่นโอเคได้ไปหนึ่งตัวฝั่งนู้นไม่มีทหารละเห็นแต่มีแต่คนเก็บแร่นะครับฝั่งเราก็นักธนูเบิ่มๆครับเยอะมากพี่อาร์มก็จะพยายามเอานักธนูให้เยอะๆมากขึ้นไปอีกเพราะว่านักธนูตีป้อมรู้สึกว่าจะตีป้อมแรงนะมันไม่ได้ตีทีละหนึ่งละสองละสามครับมันตีทีละเป็นสิบเนี่ยเออแรงอยู่เนี่ยเห็นไหมแล้ว Castle Archer เขาก็ยิงนักธนูเราไม่เท่าไหร่ นั่นแหละ เราถือว่านักธนูนี่ถือว่า โอ พี มากครับแรงมาก นั่นแหละครับผม ออกมากันใช่ไหมเออกันได้กันไปเออนั่นแหละเราได้ยิงฟรี อือหือ อือหือ นักธนู โอ พี สุดยอดโอเคใช้ได้ครับ ต้องมีนักธนูคู่กับซอสบาทโอเคเข้าใจละพอจะเข้าใจละเดี๋ยวไปอัพนักธนูเพิ่มนะครับเอ๊ะเดี๋ยวเราจะได้ Spearton ไหมพอเราได้ซอสบาทก่อนนะครับนี่ไงเจอ Spearton ละ นี่ครับผมมาแบบนี้ก่อน เอาเป็นนักดาบ นักธนูแล้วก็คนเก็บแร่แล้วก็นักดาบแบบนี้จริงๆพี่อาร์มควรจะไปอัพนักธนูให้เก่งแต่ว่าไม่เป็นไรยังไม่ต้องทำอะไรก็ได้ครับ เราจะเอานักธนูเพิ่มอีกนะครับพอนักธนูเดี๋ยวลองดูนักธนู วี เอส กับ Spearton นะครับว่าจะเป็นยังไงโอ้โหไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับคราวนี้เราน่าจะลำบากอีกแล้วแต่เขาก็ไม่บุกมาเอาบุกครับผมเอา Castle Archer มายิงก่อนครับ แล้วเขาก็ไม่ตายกันง่ายๆด้วยนะ ก็ใช้ได้อยู่โอเคตายง่ายอยู่ครับจะว่าตายง่ายก็ไม่ใช่ไม่เชิง มันก็ตายยากนั่นแหละโอเคเขาบุกมาทีละตัวอย่างนี้เราน่าจะสบายเราน่าจะลุมได้โอ้กว่าจะลุมเขาได้กว่าจะฆ่าเขาได้ Spearton ก็โหดนะเนี่ย นักธนูต้องใช้น่าจะเยอะพอสมควรเขาบล็อก damage นะครับเขากลางโล่ก็บล็อก damage แล้วก็ตีหน้าเราอีก โอ้โห เดี๋ยวเรามีนักธนูเยอะๆก็คงจะดีขึ้นนะครับคงจะนะอ่ะ Castle Archer ยิงไปก่อนพี่ยามควรเอา Castle Archer เยอะๆเลยอะอัพเต็มเลยก็ดีนะแต่ว่าฝั่งเขาซึ่งเป็น Spearton ก็ไม่ได้ตีเร็วตีแรงอะไร โอเคมาพยายามลุมพยายามอะไรเต็มที่ละ พยายามทำ damage ครับ ถ้า Spearton โดนเข้าหลังก็ยังเป็นจุดอ่อนอยู่เนาะ ไม่ว่า unit ไหนแหละโดนเข้าหลังก็มีสิทธิ์ตายหมด เออโหเจ็บอยู่ เราเอา Swordsman มาเสริมครับ Swordsman มาเสริมก่อนถ่วงเวลาไว้ก่อนพี่แอมคิดว่าเดี๋ยวเราน่าจะยันเขาได้ ค่อยๆดันทัพก็กลับไปโดยการเอา Swordsman มา ตั้งรับแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเป็นนักธนูอะไรเงี้ย มีเงินสร้างนักธนูก็สร้างครับ ไม่มีเงินก็เอา Swordsman ออกมา Swordsman tank ก่อนถ้าพี่อาร์มมี Spearton นะเออถ้าเรามี Spearton แล้วก็น่าจะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้าเราชนะภารกิจนี้ได้เราก็ได้ Spearton แล้วไงแล้วเออมันจะมีจอเวทด้วยเนาะแต่จอเวทไม่น่าจะ โอ พี นะถ้าเกิดนักธนูมันเก่งขนาดนี้นะครับ จริงๆพี่อาร์มไม่ต้องทำอะไรเลยนะ พี่อาร์มแค่แบบว่ากันแบบนี้ก็ได้ไงเนี่ย อะไรแบบเนี้ยแค่เขาเข้าข้างหลังแบบนี้ได้ไหมมันตายเร็วกว่านะครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับแบบนี้ก็ได้ อ้าวเราตายแล้วครับผม ชึบมาเข้าข้างหลัง เออนั่นแหละ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้วิธีนี้ใช้ได้ครับแต่กลับบ้านก่อนครับ จะเข้าข้างหน้าข้างหลังอะไรก็ดูสถานการณ์ด้วย <laughs> กลับบ้านเลยครับไม่ต้องอยู่ครับโอเคมา มาตีเรานี่เฮ้ยโอ้โหมันไม่หันหลังกลับมาหาเราเลย เนี่ยมาตีเราเด้เออนั่นแหละ หันหลังกลับมาหาเราไหมครับหันหลังกลับมาหาแค่สองตัวครับที่เหลือไม่หันเลยครับ หวดหลังมาหนึ่งทีครับผม ไอ้ปุ่มนี้ก็บัง character เราเหลือเกิน อ่ะ <laughs> บังตัวบังคับเราอีก ไหนซิฝั่งนู้นครับ เราจะเอาธนูระดมยิงเขาดูจะเป็นยังไงเขาจะกลับเข้าบ้านไหมพี่เอาว่าไม่กลับมา โอ้กลับครับ ถึงขนาดต้องกลับเข้าบ้านเลยครับส่วนเราก็จะเอานักธนูออกมาเบิ่มๆครับต้องระวังกำลังเสริมเนาะถ้าพูดถ้าพูดถึงนะครับ กำลังเสริมเขาอาจจะโหดก็ได้ แต่อะไรไม่รู้เราลุยละกองกำลังก็วิ่งกันมาเต็มเลยครับ นักธนูเราเยอะมาก เราน่าจะสู้ได้นะไหนลองตีป้อมสิ เออนั่นแหละตายกันไปเรานะ โอ้โห ถอยก่อน ถอยก่อน เขาไอ้นี่เกินไป เขายิงเราเถื่อนเกินไป รวมสมัครพรรคพวกกันก่อนครับ ตรงนี้ เรามีคนเยอะครับ นักธนูมาอีก ทำไมเราไม่เอาซอสบาทมาบ้างครับ ซอสบาทมาบ้าง เอามาทงมาแทงอะไรกันบ้างมา โอเค มันถอยกลับ เราตามยิง ยิงป้อมมันนี่แหละ เพราะว่าฝั่งเขา Castle Archer ไม่เยอะนะครับกำลังเสริมมาละกำลังเสริมมาแล้วแล้วไงครับ เรายังยิงอยู่ครับ เรายังยิงไหวอยู่ครับ ยิงบ้านแตกแล้วกองกำลังเสริมมันออกมาช้าอ๋อโอเค เข้าใจละ มันไม่เหมือน Stick War Legacy นะครับ Stick War Legacy เนี่ยพอกำลังเสริมมันจะออกมาเนี่ย ป้อมจะแข็ง ป้อมมันเหมือนจะมีแบบ defense เยอะขึ้นแล้วเราจะตีไม่ค่อยแรง นักธนูจะตีเบามาก เฮ้ยผมแล้วนี่คือเกม Stickman War Infinity Warrior นั่นเองนะครับ ก็ถ้าชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วย ลิ้งค์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างแล้ว ดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้พี่อาร์มซัมเมอร์และเกม Stickman War Infinity Warrior ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม